ยกให้มันดีๆหน่อย ของไม่ใช่บาทสองบาทลำพังสินค้าพวกนี้ มันแพงกว่าลมหายใจของแกอีก รู้ไหม
ครับท่านประธาน
ไปสิ ฉันเป็นถึงเจ้าของบริษัท ต้องมาจ้ำจี้จ้ำไช มันใช่ได้ที่ไหนเนี่ย
Hi, boss. I'm just arrived. I'm coming up to meet him.
เดี๋ยวก่อนนะครับ เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวนะครับเดี๋ยว
Boss, I'm talking to you later. I'm crash or something. Oh my god.
สวัสดีค่ะ ได้ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวจะส่งให้นะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ
มา เข้ามา How could you do this to me? นี่ฉันจะพูดภาษาอังกฤษกับแกทำไมเนี่ย เพราะคนอย่างแกคงฟังภาษาอังกฤษไม่รู้เรื่องหรอก
เออขอโทษนะคะ เกิดเรื่องอะไรขึ้นเหรอคะ
เธอเป็นใครอ่ะ
เออหนูเป็นประชาสัมพันธ์ที่นี่ค่ะ ไม่ทราบว่าเกิดเรื่องอะไรขึ้นเหรอคะ
โถ แค่ประชาสัมพันธ์เหรอ Just a receptionist.
เกิดอะไรขึ้นเหรอ
คุณผู้หญิงคนนี้เขาถอยรถมาชนของของเราครับ
โกหก I'm not doing that. ฉันถอยรถของฉันอยู่ดีๆ แกเอาของมาขวางเอง
แต่ของ
อย่าเถียง You don't have the right to talk to me like this.
เกิดอะไรขึ้นเหรอมิว
แม่บ้านเหรอ
ค่ะ
แม่บ้าน หน้าตาเซ่อซ่าแบบนี้ ลองภูมิมันดูซะหน่อยดีกว่า You can be just only a housekeeper 'cause you don't know any English.
Yes, I'm a housekeeper. Even though I'm a housekeeper, I can speak English. Anything you would like to say?
เกิดเรื่องอะไรขึ้นเหรอครับ
ผู้จัดการคะพอดีเกิดอุบัติเหตุนิดหน่อยค่ะรถลูกค้าชนกับของของเราค่ะ
นี่บริษัทนี้ยังมีใครอีกไหมเรียกกันมาถามให้หมดว่าเกิดอะไรขึ้นฉันจะได้ลดตัวมาตอบทีเดียว Nonsense.
ขอโทษนะครับคุณลูกค้า คุณคงจะมาติดต่อเสนองานกับท่านประธานใช่ไหมครับ
Yes ฉันเป็นแขกของคุณจุ๋มจิตรชื่นฤทัย
ครับ ถ้างั้นเดี๋ยวเชิญนั่งรอสักครู่นะครับ
อย่า
เดี๋ยวคุณบีมดูแลเรื่องประกันให้ลูกค้าด้วยนะ
ค่ะผู้จัดการ
รปภ.ออกไปประจำจุดได้แล้ว
ครับ
ส่วนเธอแม่บ้านไปเอาน้ำมาให้ลูกค้า
ค่ะ ผู้จัดการ
ดีมาก ทำงานแบบนี้แหละสมแล้วกับการเป็นขี้ข้า
อะไรนะ นี่รปภ.มันก่อเรื่องขนาดนี้เลยเหรอ มันไม่เคยได้ยินหรือไงคำว่าลูกค้าคือพระเจ้า
แล้วเรื่องรปภ.จะให้ผมจัดการยังไงดีครับท่านประธาน
ไล่มันออก ส่วนลูกค้าที่มาเดี๋ยวฉันเคลียร์เอง
ไม่เป็นไร ผมเข้าใจครับผู้จัดการ
มิว ออกไปแล้วจะไปทำอะไรอ่ะ
คงต้องไปสมัครเป็นรปภ.ที่บริษัทอื่นแหละ ผู้จัดการครับ ผมขอขึ้นไปลาท่านประธานก่อนได้ไหมครับ อย่างน้อยท่านก็เคยเมตตารับผมเข้าทำงาน
ได้สิ ไม่น่ามีปัญหาอะไร
ขอบคุณครับผู้จัดการ
โทษนะคะ เมื่อเช้าเกิดอะไรขึ้นเหรอคะ
ถามอีกแล้วเหรอ บริษัทนี้มันถามเป็นแต่ประโยคนี้หรือไง So upset.
ฉันก็อยากรู้ไงว่าเหตุการณ์มันเป็นยังไง
อยากรู้ไปทำไม ป้ามีตำแหน่งขี้ข้าระดับไหนในบริษัทนี้ อ๋อ สภาพอย่างป้าคงเป็นแม่บ้านสินะ right?
สภาพฉันมันขนาดนั้นเลยเหรอ แล้วถ้าฉันบอกว่าฉันเป็นเจ้าของล่ะเธอจะเชื่อไหม
ฮะ เจ้าของ Impossible อย่างป้าเนี่ยนะจะเป็นคุณจุ๋มจิตรชื่นฤทัย No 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 I can't believe
เดี๋ยวเธอก็จะรู้ว่าฉันเป็นใคร
ขออนุญาตค่ะ
นี่ ขนาดแม่บ้านยังพูดภาษาอังกฤษเลยถ้าเธอเป็นเจ้าของจริง ไหนลองพูดให้ฉันฟังหน่อยสิ please
ทำไมฉันต้องพูดทำตามที่เธอบอกด้วย
อย่างนั้นเธอก็เป็นคุณจุ๋มกำมะลอนะสิ <laughs> ยายป้ากำมะลอ
จี๊ดเลยมันจี๊ดเลย จำเอาไว้นะภาษาเขาเอาไว้สื่อสารไม่ได้เอามาด้อยค่าเหยียดหยามกัน The person like you are not deserve my job.
นี่คุณคือ
ผู้หญิงที่ยืนอยู่ตรงหน้าคุณ ท่านคือ คุณจุ๋มจิตรชื่นฤทัยเจ้าของบริษัทนี้ครับ
หนูขอโทษค่ะหนูมาจากบริษัท CVM จะมา
Stop. No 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 ไม่ต้องพูด มาทางไหนก็กลับไปทางนั้น Get out
แล้วงานที่หนูจะนำมาเสนอนะคะคุณจุ๋ม
เอาพับใส่กล่องแล้วเอากลับบริษัทเธอไป ไป
ขอโทษค่ะ I'm sorry.
ท่านครับรปภจะมาลาท่านครับ
ตลอดระยะเวลาที่ผมอยู่ที่นี่ ผมต้องกราบขอบพระคุณท่านมากๆเลยนะครับ ที่ให้งานผมทำแต่ตอนนี้ผมต้องขอลาก่อนนะครับ ผมไปก่อนนะครับท่าน
คนที่อยู่ใกล้ตัวกลับไม่ดูแลแต่คนที่มาของานทำกลับไป take care เขาฉันนี่มันแย่จริงๆเลยนะ ไม่ต้องลาไม่ต้องออกไม่ต้องไปไหนทำงานอยู่ที่นี่แหละ แล้วเดี๋ยวเดือนหน้าบริษัทไปดูงานที่ญี่ปุ่นเธอกับแม่บ้านไปด้วยกันนะ
แล้วใครจะเฝ้าบริษัทล่ะครับท่านประธาน
ไม่ต้องฟงต้องเฝ้ามันหรอกบริษัทไม่หาอยู่แล้ว
ขอบคุณครับท่านประธาน
Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you เป่าเลยลูก
ค่ะพ่อ
ขอให้มีความสุขนะลูก
ขอบคุณค่ะพ่อ
วันหน้าพ่อจะซื้อเค้กวันเกิดให้หนูนะลูก
ไม่เป็นไรหรอกพ่อ แค่นี้ก็พอแล้ว
เดี๋ยวพ่อไปเก็บขวดหน้าโรงแรมก่อนนะลูก
จ้ะพ่อ
นี่เค้กวันเกิดของคุณจิรายุ เอาวางไว้ตรงกลางได้เลยนะคะ
ครับ
ค่ะ แล้วพิซซ่าจัดใส่จานเลยไหมคะ
ไม่ต้องค่ะ เดี๋ยวคุณจิรายุจะมาดูเรื่องอาหารอีกทีนึง
ครับ แต่พอจะกำหนดคร่าวๆได้ไหมครับ ว่าลงมากี่โมง พวกเราจะได้เตรียมตัวถูก
ไม่ได้ค่ะ ยังไงเดี๋ยวปุกกี้จะแจ้งอีกทีนึงนะคะ
รับทราบครับ
ยังไงก็ฝากด้วยนะคะ
ค่ะ โถเอ้ยดูท่ามันสิ แค่แม่บ้านเหรอวะ
บีมเบาๆเขาเป็นถึงแม่บ้านของแขก VIP เลยนะ
ทำไม นี่ถ้ามันแต่งชุดเหมือนเรา มันคงจะแอคหน้าดูเลยเนาะ
อืม ฉันก็ว่างั้นแหละ
โอ้ย เค้ก
แม่บ้านไม่อยู่เซ็งจัง
เดี๋ยว
ลุง ขโมยของเหรอ
เปล่านะ ลุงแค่มาเก็บขวด พอดีมาเจอเค้ก ลุงก็เลยชะเง้อดู
แค่มาดูเค้ก ใช่เหรอลุง
ใช่ ลุงแค่มาดูเค้กจริงๆ เค้กมันสวยดีนะ ราคาแพงไหมหนู
ลุง แพงไม่แพง น้ำหน้าอย่างลุง คงไม่มีปัญญาซื้อหรอก
ใช่แหละ น้ำหน้าอย่างลุงคงไม่มีปัญญาซื้อหรอก
นี่ลุง ลุงอยากได้เค้กเหรอ
อยากได้สิ วันนี้มันเกิดของลูกสาวลุง แต่ลุงคงไม่กล้าฝันหรอก
เอางี้ไหมลุง หนูยกเค้กให้
บีม
เธอหน้า หนูมีงานให้ลุงทำ งานสุจริต สนใจไหม
สนใจสิ แล้วลุงจะได้เค้กก้อนนั้นใช่ไหม
ใช่ลุง
เสร็จแล้วเหรอ ขอบใจมากนะลุง
ลุงเอาเค้กไปได้แล้วใช่ไหม
ไม่ ลุงยังทำงานไม่เสร็จสักหน่อย
ไม่เสร็จได้ยังไง หนูก็ไปดูงานมาแล้วนี่
ใช่ วันนี้สะอาดดี แล้วพรุ่งนี้ล่ะ มันลืนล่ะ แล้ววันต่อๆไปล่ะ ลุงต้องมาทำความสะอาดทุกวัน ถึงจะมาเอาเค้กไปได้
นี่ตั้งใจจะโกงกันเหรอ หรือว่าเห็นลุงยากจน จะทำอะไรกับลุงก็ได้
ถูกต้อง คนจนน่ะ มันไม่มีทางเลือกหรอกลุง ออกไปจากโรงแรมเดี๋ยวนี้
ไปสิ
ออม
เอ้าพ่อ ทำไมเพิ่งมาล่ะ มาซะมืดเชียว
ทางโรงแรมเขาหลอกพ่อให้ไปล้างพื้นให้ บอกว่าจะให้เค้กแล้วก็ไม่ให้
เอ้า ทำแบบนี้ก็ได้เหรอ เห็นว่าเราจนจะเอาเปรียบเราเหรอ หนูไม่ยอม
Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you อธิษฐานก่อนเป่านะลูก
ได้ค่ะพ่อ
ขอให้
ลุงบุกรุกเข้ามาในนี้เหรอ เดี๋ยวแจ้งตำรวจสิ
ได้
พวกเราไม่ได้บุกรุกนะคะ มีคนเชิญพวกเราเข้ามาในนี้ค่ะ
ฮะ น้ำหน้าอย่างพวกเธอ DNA ยากจนมาตั้งแต่กำเนิดเนี่ยนะ จะมีคนเชิญเข้ามา
ใช่ DNA ของเรายากจน แต่ DNA ของเราก็ไม่เคยด้อยค่า ดูถูกเหยียดหยามใคร
ถ้าไม่มีใครเชิญให้พวกเราเข้ามา พวกเราก็ไม่บากหน้า มาให้พวกคุณดูถูกหรอก
คำก็เชิญสองคำก็เชิญ ฉันอยากรู้จริงๆ ว่าไอ้หน้าไหนไฟต่ำเชิญพวกเธอเข้ามา
ใช่ มันคงจะอยู่ต่ำระดับเดียวกัน มันถึงได้เชิญพวกเธอเข้ามา
อ้าว ว่าไงล่ะ พ่อทูลหัว แม่ยาหยี ใครเชิญเธอเข้ามาเหรอจ๊ะ
ฉันเอง เขาเป็นแขก VIP ของฉัน
ของฉันด้วย
ของฉันด้วย
คุณลูกหมูครับ ทำไมคุณลูกหมูถึงเชิญคนพวกนี้เข้ามาล่ะครับ
ทำไมนะเหรอ
สนใจสิ แล้วลุงจะได้เค้กก้อนนั้นใช่ไหม
ใช่ลุง
ลูกน้องคุณเขาจะทำอะไรเหรอครับคุณลูกหมู
ไม่ทราบเหมือนกันค่ะ แต่เดี๋ยวเราก็คงได้รู้
เห็นลุงยากจน จะทำอะไรกับลุงก็ได้
ถูกต้อง คนจนน่ะ มันไม่มีทางเลือกหรอกลุง ออกไปจากโรงแรมเดี๋ยวนี้
ไปสิ
คุณจิรายุคะ สงสัยเค้กก้อนนี้ คงจะไม่ใช่ของคุณแล้วล่ะค่ะ
ผมก็ว่าอย่างนั้นแหละครับ แล้วลูกน้องทั้งสองคนของคุณล่ะครับ
เขาก็คงไม่ใช่ลูกน้องฉันอีกต่อไปแล้วล่ะค่ะ
แล้วหนูจะทำยังไง ทำอะไรไม่ได้หรอกลูก
ขอโทษนะครับ ขอเชิญคุณลุงกับลูกสาว เข้าไปเป่าเค้กข้างในด้วยนะครับ
หมายความว่าไงคะ
หมายความว่าเค้กก้อนนั้นเป็นของคุณลุงนะสิคะ
ออม
พ่อ
พ่อมีเค้กวันเกิดให้หนูแล้วนะลูก
เชิญข้างในได้เลยค่ะ
ขอบคุณครับ
เชิญค่ะ
ตามสบายเลยครับ
โอ้ย สวยจังเลยพ่อ
รู้ไหมออม
หรูมากเลย
ตามสบายเลยนะคะ เดี๋ยวพวกเราขึ้นไปประชุมแป๊บนึง เดี๋ยวลงมา
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณนะคะ
คุณลูกหมูครับ คุณลูกหมูจะไล่พวกเราออกจริงๆเหรอครับ
เมตตาพวกเราเถอะนะคะคุณลูกหมู
นะครับคุณลูกหมูนะครับ
นะคะ
ไม่ DNA ที่ชอบดูถูกคนอื่นอย่างพวกเธอ ออกไปจากโรงแรมฉันเดี๋ยวนี้
คุณลูกหมู อย่าไล่พวกเราออกเลยนะคะ
นะครับคุณลูกหมูเห็นใจพวกเราเถอะนะครับ
นะคะ
ออกไป
ไปสิ
คนที่น่าสงสารที่สุด คือคนที่ชอบดูถูกคนอื่น แต่ไม่เคยดูตัวเองเลย
มองดูใบไม้ที่ร่วงหล่น มองดูสายฝนที่โปรยปลาย มองดูน้ำตาฉันตกใน วันที่เธอจากไปไม่หวนคืน วันดีๆที่